สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ปีนี้
ดี ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นอะไรกันนะครับไม่ต้องเดาเลยเห็นอยู่นะครับนะวันนี้คุณเจ๊ตามจะพาเด็กๆนะครับและน้องมีใจทุกคนนะมาเล่นกันนะฮะดนตรียังไม่มานะโอ้โหมันสนุกน่าดูเลยครับวันนี้นะครับโอ้โหดูจัดเต็มเลยฮะนะนะอุปกรณ์ต่างๆจัดเต็มมากเลยนะครับนะเตอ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  ใช่นะครับถ้ามีการเล่นน้ำนะครับนะทุกๆครั้งจะต้องคิดถึงการปาร์ตี้โฟมใช่ไหมครับแต่เราไม่มี โฟมวันนี้เราจะมาทำเครื่องทำปาร์ตี้โฟมดีไหมครับ
ดีค่ะ
แล้ววันนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะสามารถทำเครื่องปาร์ตี้โฟมสำเร็จไหมยิงตูดไหม
ตอนนี้เราจะทำโฟมกันนะคะแต่ว่าพ่อทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วมีใจรู้ไหมครับว่าโฟมที่เราทำเนี่ยประหยัดมากๆเลยเพราะเราใช้ของที่มีอยู่แล้วที่บ้านทำกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับรับรองปาร์ตี้โฟมวันนี้สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยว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 ครับอุปกรณ์ชิ้นแรกคืออะไรครับมีใจครับ
ขวดธรรมดา
ขวดธรรมดานะครับสองคืออะไรครับ
ที่ผ้า
ผ้าขน
ผ้าขน
หนู
หนู
หรือผ้าขนแมว
ผ้าขนหนู
ขนหนูถูกแล้วต่อไปครับ อะไรครับ อะไรครับเนี่ย ยาอาบน้ำนะลูกนะเพื่อปลอดภัยของเด็กจะไม่แสบตานะครับเราใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็กรรไกรนะครับแล้วก็ ถังนะครับแล้วก็ยางนะครับยางรัด นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับตัดขวดนะครับตัดตูดขวดนะครับ สักประมาณนี้ ครับตัดขวดให้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับจากผ้ามาตรงนี้นะโอ้ เอาผ้ามาอย่างนี้จากนั้นเอา สายยางเนี่ยรัดลงไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่ถึงขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ ขั้นตอนสำคัญคือ
มีโพนี่มาแอบดูด้วย
อันตราย ต่อไปก็คือมีใจตักน้ำใส่ครับ นิดเดียว แค่นี้พอนะครับ นะครับทีนี้ลงไปนะครับ ปา ผสมผสมนิดนึง ดูนะครับเครื่องทำโฟมปาร์ตี้โฟมเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับมาดูกัน
นะคะเราจะเป่าแล้วนะคะ
เปิดเป่าเลยค่ะเอาลงนะเอ้ยมันทำได้จริงๆด้วย เฮ้ยเฮ้ยพอ พอจุให้ แรงๆ โอ้โห
บริหารปอด
นี่กลายเป็นงวงช้างเลย
มีใจเลื้อยไปหามีใจแล้ว
นี่มันเครื่องทำไส้กรอกนี่เฮ้ยผิดแล้วอันนี้มันเครื่องทำไส้กรอก
<laughs> เลื้อยไปหาย่าแล้ว
ไม่จะจะเอาใส่ในน้ำก่อน อันเนี้ยอันใหญ่ ต่อไปล้างหัว ต่อไปสระผมพ่อ สระผมให้พ่ออยู่
ทุกคนมันออกดีมากเลย
แฮปปี้โฟ
เออลมหมดแรงแล้วครับ หน้ามืดแล้วตอนนี้ เป่าทำโฟมที่ประหยัดจริงๆนะครับประหยัดมากๆครับแทบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับอย่าลืมไปทำเล่นกันนะครับนะสนุกมากๆเลยมีใจชอบชอบเป่าด้วยนี่บริหารปอดโอ้ยเป็นไงเครื่องทำไส้กรอกวุดวุด
ทุกคนดูดิพ่อตาเป่าแรงมาก
โอ้ เอาไว้เอามาโอ้ เอาไว้เอามาไม่ไหวเลย ต้องใช้พลังลมเยอะนะครับ
อ้าว
อย่าลืมไปทำเล่นกันนะครับ ที่สำคัญหาคนมาช่วยเป่าเยอะๆนะครับคนเดียวเป่าหมดแรงแน่นอนครับ สำหรับเกมที่สองนะครับมาประลองความแม่นยำนะครับเดี๋ยวพ่อตาลเนี่ยมีใจจะแข่งกันยิงม้าโพนี่นะครับ พอยิงโดนตูด
อันที่ไม่ใช่มาโลนี่
ลุย ขี้เหม็นดีนักสรุปไม่ได้แข่งนะครับสรุปว่าไม่ได้แข่งนะครับยิงม้าตัวยิงกันเองนะครับ โอ้ยกระสุนหมดเปลี่ยนอัน
แม่ก็ไปกินว่าทำน้อง
หนีไปไหนก็
พอ
ทำไมวันนี้ปอไปเล่นไอ้เครื่องผลิตโฟมอ่ะทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลยในรถมันไอ้เนี่ยมันลื่นไปหมดเลยมันอยู่ไม่ได้เลยมันลื่นไปหมดแล้ว ตอนนี้คางคกกำลังวางไข่แล้ว ลูกพ่อ
Oh no!
พ่อมีใจว่ายน้ำเป็นแล้ว
หยุดนะ อ้าวผิดทาง นะครับเราก็ทำท่านี้นะครับ นะ เมื่อกี้ใครใครผลักครับหมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
น้องมีใจขอตัวไปเล่นน้ำต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตกสันวันสงกรานต์ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เย้ติ๊ดติ๊ด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย